ผมต้มอึ่งครับ เสร็จแล้วก็เอาอึ่งที่เราต้มเมื่อกี้ลงมาล้างครับ ลงมาล้างความคาวเดี๋ยวให้ดูว่าคาวเป็นยังไง นี่คือทำให้อึ่งคาว นะครับเราถูออกเลย นะครับ นี่แหละ อึ่งคาวมาจากตรงนี้ครับที่อึ่งคาว ล้างออกให้หมด ความคาวจะไม่เหลือ ล้างเสร็จแล้วก็จะใส ตัวใสครับใสสวยเลยครับ ใสสวย ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินด้วยนะครับ
เจาะเกลือลงไป บีบน้ำมะขามช่วยไปนิดนึง
นี่ครับสิ่งที่เราล้างเมื่อกี้เอาเมือกเอาความคาวออกแล้วก็ ลงหม้อครับ นี่เลย โอ้ยเต็มกระทะ อายะ ยอดมะขามครับ ดึกลงไปเลยโหเตี๋ยวอีสาน ที่บ้านผมเรียกใบหัวเสือ บ้านพี่น้องเรียกใบเลยครับดูนะ ใบแบบนี้ใบหยักๆใส่ลงไปเลยนะครับ เริ่มจะได้ที่แล้วเป็นของฉัน ครับแต่อีกตัวไม่โตเท่าไหร่นะ นี่ให้ดู เน้นๆ เป่งๆท้องแทบแตก อ้วนนะครับ พี่น้องเสียบๆโอ้ดู สวัสดีครับพี่น้อง นี่เด้อต้มอึ่งเลย ต้มครับ มันไข่ ตัวใหญ่ครับดูนะ โอ้ดูเห็นไหม เอ้ย ออกยากเลย อู้ฮ้อน ฮ้อนครับ กินได้ไหมเนาะฮ้อนปะเนี่ย ไข่ครับ ฮ้อน โอ้ฮ้อน แซ่บครับ ลองไข่มัน ไข่ครับโอ้